จ้า20จ้า เอา3 อัน จ้า เอาไส้แบบนี้แหละ
ลูกค้าเข้าตลอดครับ เป็นครีมแล้วก็เป็น
เป็นครีมแล้วก็ฝอยทอง
ฝอยทอง
ใช่ค่ะ มีไส้เค็มกับไส้หวาน
อ๋อไส้เค็มกับไส้หวานนะ
ไส้เค็มหมดเลยนะคะ ใส่เค็มมาหนึ่งใส่หวาน อ๋อ ซอสภูเขาอะค่ะ
อ๋อซอสภูเขาเพิ่มรสชาตินะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าหนองแขมนะครับ อยู่ที่ร้านโตเกียวนะครับขนมโตเกียว
ใช่จ้ะโตเกียวไส้แตก
ชื่อร้านอะไรนะพี่
โตเกียวไส้แตกค่ะ
โตเกียวไส้แตกนะครับ เกียวไส้แตก ชื่อพี่อะไรนะ
พี่อาพร
พี่อาพรนะ มาเปิดร้านกี่โมงครับพี่
ประมาณ6 โมงกว่าค่ะ
6 โมงกว่า ขายถึงประมาณกี่โมงครับ
ประมาณ4 โมงจ้ะ4 โมงเช้า
อ๋อประมาณ10 โมงเช้านะ ประมาณนั้น มีกี่ไส้ครับเนี่ย
มี2ไส้ค่ะ มีไส้เค็มกับไส้หวาน
อ๋อไส้เค็มกับไส้หวานนะ
ไส้เค็มหมดเลยนะคะ ใส่เค็มมาหนึ่งใส่หวานหนึ่ง อ๋อ เค็มหนึ่งหวานหนึ่งจ้า
ครับ ไส้เค็มไส้หวาน มีขายที่ไหนบ้างครับพี่เนี่ย
อยู่แถวหนองแขม แล้วก็เขตกระทุ่มแบนค่ะ
กระทุ่มแบนนะฮะ
จ้า ดีไหมคะ
อ๋อขายสองที่นะครับ
หลายที่อยู่
กระทุ่มแบนนี่เป็นอะไรครับตรงนั้น
กระทุ่มแบนนี่จะเป็นตลาด ของซีเฮดกระทุ่มแบนค่ะ
อ๋อตลาด CH
แล้วก็นี่เขตกระทุ่มแบนด้วย
เขต กระทุ่มแบนด้วยนะครับ มีไข่ด้วยนะ ไข่นกกระทานะครับ อย่างละ ฟองนะครับ โอ้ นี่
อันนี้ไส้หวาน
ไส้หวานนะฮะเป็นครีมเนาะ เป็นครีมแล้วก็เป็น ฝอยทอง
เป็นครีมแล้วก็ฝอยทองค่ะของเรา
ครับ ครีมแล้วก็ฝอยทองครับ ช็อกโกแลต น้ำไม่ที่ฉีดเป็นอะไรครับพี่
เป็นซอสภูเขาอะค่ะ
อ๋อซอสภูเขาเพิ่มรสชาตินะฮะ คล่องแคล่วว่องไวมากเลยครับ ขายมานานแล้วมั้งครับเนี่ยกี่ปีแล้วฮะ
ปีกว่า
อ้าวปีกว่าแล้วฮะโอ้เพิ่งมาขายนะครับ คล่องมากเลยนะครับ
เค็มหนึ่งหวานหนึ่งจ้า
เค็มหนึ่งหวานหนึ่งนะ อันละเท่าไหร่พี่เนี่ย
แผ่นละ20จ้า
อ๋อ20เลยเนาะ
เอาไส้เค็ม3ค่ะ จ้า
ไส้เค็ม3
จ้าขอบคุณค่ะ หนูเอาไส้เค็มกี่แผ่นคะลูก เค็มหนึ่งนะ
เค็มหนึ่ง
จ้า
นี่เป็นขนมจีบนะฮะ ขายไงครับอันนี้ขนมจีบ
ขนมจีบกล่องละ30จ้ะ
โอ้ ชุดละ30นะฮะ นี่ครับ อยู่ข้างร้านขนมโตเกียวนะมาอุดหนุนก็ได้นะครับผม นี่ครับ เป็นไส้อะไรไส้หมูเหรอ
เป็นไส้หมูค่ะมีหมูอย่างเดียว
โอ้ หมูเดียวนะครับที่ร้านเนี่ยนะ นี่ครับ ของพี่นี่มีรับออกหน้างานด้วยเหรอครับ
จ้า
อืมเบอร์อะไรพี่
0806132753 7จ้า
อ๋อครับผม
มีในป้ายเลยค่ะ
อ๋อ 086นะครับ
จ้า
132 7537นะครับผม
จ้า
ใครที่จะจ้างออกไปออกหน้างานนะครับ เราไปเอาสูตรมาจากไหนครับพี่เนี่ย
อ๋อสูตรเหรอ
ครับ
สูตรของคุณเจินค่ะ
ครับเป็นแฟรนไชส์เหรอครับ
ไม่เป็นแฟรนไชส์ค่ะเป็นสอนค่ะ
อ๋อ
ซื้อสูตรเป็นสอน
ครับครับเขาสอนนะฮะแพงแพงไหมครับสูตรอะ ที่เขาสอนมีคอร์สนะฮะ
ก็หลักหมื่นค่ะ
หลักหมื่นนะฮะอืม หลักหมื่นนะครับ ก็ หลักหมื่นก็เอามาสร้างอาชีพได้นะ
จะสร้างได้
ครับ
มันอยู่ที่ความอดทนของเรา
ครับการใช้
ว่าเราจะทนร้อนได้ไหม
ครับ ครับ อยู่หน้าเตานะฮะมันร้อนนะ
จ้า20จ้า เอา3 อัน จ้า
ลูกค้าเข้าตลอดนะ
จ้า บ้านที่3เนาะ
นี่นะคนละ2 อัน 3 อันนะ
เข้าแต่วันอาทิตย์นะคะวันหนองแขม
ขายวันเดียวเหรอครับ
จ้า กับวันขัตฤกษ์ค่ะ
ตอน อ๋อ วันอาทิตย์วันเดียวนะครับแล้วก็วันหยุดนั้นนักขัตฤกษ์นะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ใครที่มาชิมนะ ได้เลยนะ
ไส้เค็ม 3มีใครเอา1ไหมคะ
ไข่เค็ม2 อัน
ถ้า1จะได้เลยจ้ะถ้า3ต้องรอนะคะ
ครับ
จ้า2รอนะคะ รอนะจ๊ะ เพราะว่ามีแต่คนสาม
แต่ละวันนี้ใช้แป้ง ครั้งละกิโลครับ
ไม่มากค่ะ
ครับ
จ้าเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ <chuckles>
จ้าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็เลยไม่มาก
ครับ
แต่ว่าของเราอาจจะมี3ร้านค่ะมี3สาขาแต่ละวันเราจะไป3ที่ค่ะ
อยู่อ๋อสามที่เหรอ
จ้า
ครับ
จะลงเย็นอย่างเดียวค่ะแต่ว่าวันนี้คือมานัดเช้าของวัดหนองแขม
อืม ปกติขายก็ขายเย็นด้วย
จ้าขายเย็นด้วย
ครับ
อย่างวันอาทิตย์ก็จะอยู่ตลาดคุณนายค่ะ
ตลาดคุณนายตอนเย็นเนาะ
จ้าตลาดคุณนาย
บางบอน5นะครับ ตลาดคุณนายนะ
จ้า
บางบอน5
ไฟมันไม่ได้ กับเมื่อคืนนี้มัน เราไม่มีของเราก็เลยหั่นไส้กรอกหั่นปูอัดธรรมดาของเรามันไม่ใช่อย่างนี้ไง
เราต้องไปเรียนเปล่าพี่ถึงจะทำได้
ต้องเรียนค่ะ
ครับ ต้องไปเรียนมานะ
แต่ว่าถ้าเรา
ไข่เหรอ
จ้า ที่จริงของเราจะเป็นไข่แล้วก็เป็น ไก่ค่ะแต่ว่ามุสลิมจะทานได้แต่ว่าวันนี้ไก่ของเราไม่มีมันหมดตั้งแต่เมื่อคืนนี้ขายลอยกระทง
อืม ครับ อ๋อ
แล้วมันทำของไม่ทัน
ครับ
เราก็เลยต้องเอาไส้กรอกมาหั่นแล้วก็
ทำของไม่ทันนะ
ปูอัดหมดแล้ว
ปูอัด หั่นได้แค่นี้เมื่อเช้านี้ เมื่อคืนนี้มา3 ล้านไงมันก็เลยไม่ทัน
อืม ซื้อของไม่ทันนะครับ
จ้าซื้อของไม่ทันเพราะว่ามาตลาดมันก็
อืม
มาเช้าแต่ว่าตลาดเรากลับไปทำของมันก็จะไม่ทัน
ครับ
เราก็เลยหยิบอะไรที่มันง่ายๆก่อน
ขายงานก็น่าจะขายดีนะครับเนี่ย ขายดีมากนะ
ขายดีอยู่ค่ะ
ครับ ขายงานขายดีมากนะ
ขายไม่ได้หยุดเลย
ครับ <chuckles>
เมื่อคืนนี้มาวัดหนองแขม2 ล้าน
ครับโอ้
ก็ไป วัดท่ากระบือ
ครับ
ที่หนึ่งนะคะสำหรับวันอาทิตย์วัดท่ากระบือ
วัดท่ากระบือนะครับ
จ้า โตเกียวไส้แตกของเรานี่แหละ วันนี้อาจจะติดขัดนะคะวันนี้นะ จะช้าหน่อยนะคะวันนี้
ต้องรอหน่อยนะได้ไปร้อนๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบนะครับ เรียนมาหนูนะครับตลาด วัดหนองแขมนะครับตลาดเช้านะฮะ ขายวันอาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ